สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามสิบสี่ บวกหนึ่ง ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง สี่สิบสาม บวกสอง ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สามสิบเจ็ด ลบสี่ ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ หกสิบสาม บวกสาม ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบห้า ลบสี่ บวกแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลบสี่สิบ ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลบสี่สิบ ลบสามสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ลบสี่สิบ บวกยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลบสี่สิบ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบสี่สิบ ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบ สามสิบเอ็ด ข้อที่สองตอบ สี่สิบเอ็ด ข้อที่สามตอบ สามสิบเอ็ด ข้อที่สี่ตอบ หกสิบสอง ข้อที่ห้าตอบ ห้าสิบเก้า ข้อที่หกตอบ หนึ่งร้อยสิบหก ข้อที่เจ็ดตอบ หนึ่งร้อยสอง ข้อที่แปดตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ข้อที่เก้าตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อที่สิบตอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ